Media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se
ไปเลยเดินเดิน เดินไปลูกเดินไปเดินไป เดินไปเร็วๆค่ะเดินไปเร็วๆค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายครูเบียร์ด้วยบ๊ายบายครูเบียร์ค่ะ ไปค่ะไปค่ะคุณครูเงาะรออยู่ตรงนู้น รีบเดิน ไปรีบเดินค่ะรีบเดินค่ะคุณครูรออยู่ทางนู้น ไม่เดินกอดคอกันจ้ามาแถวเดียวกันค่ะ ไปค่ะ ไปทางนู้นก่อน
เราต้องทักทายค่ะ
เนี่ย
อ่า อันนี้เร็ว แม่ใส่เกงเหมือนแรปเปอร์เลยเนี่ยนะ เชิญครับ อยากได้อีกหนึ่งคนครับ เพื่อนๆที่หันไปทางเดียวกันเลย วันนี้เอาจิตวิญญาณมาหรือไม่ รู้สึกจะเงียบผิดปกตินะครับ แต่เดี๋ยวมีของให้เขาดูนะครับ แล้วโดนคุณครูตีเนี่ยโดนตีเรื่องอะไรครับ แกล้งเพื่อน ถ้าแกล้งเพื่อนในเรือนจำ สมมุติถ้าแกล้งเพื่อนในเรือนจำ โดนแค่นี้ยังน้อยไป กระบองอันนี้ยังน้อยไป ไอ้พวกที่ชอบต่อยตีเพื่อน นะครับ ก็จะโดนกุญแจมือกุญแจเท้าไว้ก่อนเลย นะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมคนนี้ อันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนอันนี้เบอร์หนึ่งต้องใหญ่สุด นะเบอร์หนึ่งนะครับคนนี้เดี๋ยวเบอร์หนึ่งผมอยากให้แปลงร่างนิดนึง ไปหาพี่ๆก่อน ลูกเสือเดี๋ยวเราแปลงร่างก่อนเดี๋ยวแปลงเป็นเสือก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องหันมาดูเดี๋ยวโดนทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เรียกว่า กุญแจเท้า นะครับใช้เวลาออกศาลเวลาเด็กดื้อเจ้าผู้ต้องขังดื้อนะครับ จะใส่กุญแจเท้าเอาไว้ที่ขาเลย เดินไปไหนมาไหนต้องใส่กุญแจเท้าตลอดนะครับ ถือไว้ก่อน อันนี้เบอร์หนึ่งเนี่ยโอ้เบอร์หนึ่งไปนู่นแล้วถือไว้ก่อนครับอันนี้ ยังไม่พอ เอาหมดกัน อันนี้ เป็นโซ่ตรวน ที่ใช้ในเรือนจำจริงๆนะครับอันนี้เพิ่งถอดออกมาจากขาผู้ต้องขังมันหมาดเลย คนที่ พยายามหนี นะครับแล้วก็กระทำผิดวินัยไปต่อยตีคนอื่นเขา นะครับในเรือนจำก็ จะโดนล่ามโซ่เอาไว้ นะครับตีตรวนเขาเรียกว่าตีตรวน ไม่ว่าจะกินจะนอน นะครับต้องใส่โซ่ตลอดเวลา ถือก่อน เชิญเดี๋ยวตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เชิญครับเชิญครับ อันนี้เป็นชุดผู้ต้องขังจริงๆในเรือนจำ นะครับ ถ้าโตมานะครับ เข้าไปติดในเรือนจำ เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นเสื้อที่ เขาเรียกว่าผู้ต้องขังระหว่าง นะครับผู้ต้องขังระหว่าง นะครับยังไม่ตัดสินนะครับ แต่ถ้าดื้อมากๆแบบนี้ เราต้องใส่ตวนด้วย อันนี้เป็นตวนที่ เพิ่งถอดออกมาเลย จากคนที่หลบหนีพยายามหลบหนีนะครับ จะทำให้เห็นว่ามันมีความสะอาดกว่าปกติ สนิมไม่ค่อยขึ้น ถ้ามีคนใช้อยู่เนี่ยเขาจะมีความเงาเงา นะครับมันจะเหมือนสแตนเลสเลยนี่คือใช้จริง นะครับในเรือนจำไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ถือครับ คิดดูว่าถ้าอยู่ที่ขาเราทั้งกินทั้งนอนทั้งอาบน้ำ ทั้งเข้าส้วม จะเป็นยังไงถ้าอยู่ที่ขาตลอดเวลา นะครับสำหรับคนที่ดื้อคนที่เกเร ทำผิดกฎหมายเนี่ย ก็จะใส่โซ่ตรวนนี้ไว้ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็จะมีคณะกรรมการในการถอดด้วยไม่ใช่ว่านึกจะใส่ก็ได้จะถอดก็ได้นะครับ อันนี้คือใช้ในเรือนจำจริงๆหนักไหมครับ หนักครับ ฉะนั้นตั้งใจเรียนนะครับ ผมถึงบอกว่าไม้เรียวของคุณครูเนี่ย มันเล็กมาก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่โตมาจากไม้เรียวของคุณครู นะครับน้องๆลองคิดดูอย่างหนึ่ง พอไปอยู่ในเรือนจำ เห็นหน้าแม่ได้เห็นหน้าพ่อได้แต่ไม่ได้กอด ต้องคุยกันผ่านลูกกรง ต้องคุยกันผ่านโทรศัพท์ ไม่สามารถกราบได้ไม่สามารถกอดได้ น้องๆลองคิดดูว่าพี่ๆที่เขาอยู่กัน15 ปี 20 ปี แต่เขาไม่มีโอกาสนั้นเลย เพราะว่าอะไรเขาไม่ตั้งใจเรียน พอโตมาเขาก็ต้องไปทำผิดกฎหมาย เพื่อหาเงินมาเลี้ยงตัวเอง แต่ก็จะโดนตำรวจจับ นะครับพอโดนตำรวจจับไปอยู่ข้างในเรือนจำ ก็ไม่กอดแม่ไม่ได้ กอดลูกไม่ได้ น้องๆมีโอกาส ตอนนี้นะครับตั้งใจเรียนให้มากที่สุด นะแล้วก็ โตไปก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีงานทำดีๆ จะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรือนจำอีกเลย นะครับอันนี้อยากจะให้น้องๆจำไว้ว่าการมาที่เรือนจำเนี่ย เห็นพี่ๆเขาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย เขาก็อยากออกไปอยู่กับครอบครัวเหมือนกัน เวลาเจอพี่ๆเขานะครับ ขอร้องน้องๆอย่างหนึ่งอย่าไปพูดว่า อุ๊ยอันนี้นักโทษอันนี้ผู้ต้องขัง จริงๆเขาก็มีลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน พี่เขามีชื่อถามเขาได้เลยนะครับพี่ชื่ออะไรครับ อยากรู้ถามพี่เขา เดี๋ยวเขาจะเป็นวิทยากรให้ในฐานต่างๆนะครับเก็บเกี่ยวจากความรู้ที่พี่ๆเขามี ที่เขาจะสอนน้องๆตามจุดตามฐานต่างๆนะครับ ในส่วนของวันนี้5 คนนี้อยากจะใส่มั่งไหมเนี่ย ไม่เอาเลยนะ
ปลาอะไรครับ เบียร์มันคือปลาอะไร
ปลานิลครับปลานิล
ปลานิลเหรอ
ปลานิลลูกฮะ
สิ่งเรียกขับรถแรงเกิน เด็กๆมองทางเดินด้วยนะ ใช่ปลาหลายบ่อเลย ใช่ อะไรก็คิดนะ วิ่งดีกว่า
นี่มองนี่มองนี่
ยิ้มใส่กล้องหน่อยนั่น เออมาเดินมา มันตายแล้ว สบายไม่ใหญ่แต่ว่า
เบาเบา โรยให้ทั่วครับ
ฝั่งนู้นก็ตักได้ ใครจะรดน้ำ มา เดี๋ยวให้เพื่อนตักเสร็จเต็มก่อน ใจเย็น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 ยังไม่เต็มเลยยังไม่เต็ม
อย่าไปดันเขา
อย่าเข้าไปดันอย่าเข้าไปดัน
ถอยออกไปถอยหลังออกไปเพื่อนเขาตักปุ๋ยไม่ได้
ใครเคยมาเที่ยวที่นี่มั้ง
ถอยหลังไป
ได้เดินไปถึงไหนสุดถึงไหนครับ
ต้มอร่อยค่ะ ไก่มีกี่ขาคะเด็กๆสองใช่เหรอใช่ถ้าไก่พิการมีกี่ขา พ่อคุณแม่ต้มไก่ใส่อะไรคะ ไก่พิการจะมี
เด็กๆเวลาคุณพ่อคุณแม่ต้มไก่คุณพ่อคุณแม่ต้มไก่ใส่อะไรคะ หม้อ
ใส่อะไรนะลูก
ใส่หม้อ
ต้มไก่ใส่หม้อ
ใส่หม้อ โอ้ยตายแล้ว
ไปหยิบไปลูก
หยิบคนละอันหยิบคนละอันไปให้มันกิน หยิบคนละใบหยิบคนละต้น หยิบคนละต้นอย่าไปเยอะ ระวังติดกันเด้อ คนละอันคนละอันไป เนี่ย ไปไปก่อนนะ
เดี๋ยวกวางมันจะพังประตูมา ระวังเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้
นกกระจอกเทศ มันคือตัวอะไรครับ
นกกระจอก
ไหนตัวไหน ไปดูใกล้ๆกัน
นกกระจอก นกกระจอกเทศ ว่าไงดี ซื้อของกินได้ใช่ไหมครูตอง
ซื้อของกินเหรอ
จบแล้วเหรอครู อยากกินขนมอ่ะครู อยากเดิน กลับมาที่เดิมแล้ว เบียร์ แล้วก็จะไปกินไอติมกัน ไปหาอะไรกินกันครูเบียร์จะขับรถซิ่งอีกไหม เดินเดินเดิน เบียร์
เอามาเร็ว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 
กล้วยค่ะ กล้วยค่ะกล้วยค่ะ จัดไป เหมือนสมพงษ์อ่ะ เห็นแบบต้องซึ้งเอาซึ้งอย่างจะเตรียมตัว แต่ตัวเดิน
โอ้ บอกว่า
ดับกลิ่นนะครับ อย่างเช่นคอกหมูนะครับ เราก็ใช้น้ำหมักรสจืดลดเพื่อระงับกลิ่นเขาได้เลยนะครับสรรพคุณเขาก็คือ สร้างจุลินทรีย์ในดินช่วยย่อยสลายนะครับเศษวัชพืชต่างๆนะครับ ในการล้างสารพิษด้วยนะครับ สัดส่วนในการทำนะครับ สัดส่วนในการทำน้ำหมักรสจืดสิ่งที่เราต้องทำคือผักรสจืดได้ทุกชนิดนะครับ หรือจะเป็นกล้วยต้นกล้วยก็ได้นะครับ ในปริมาณ3 กิโลนะครับ3 กิโลกากน้ำตาล1 ลิตรนะครับ แล้วก็หัวเชื้ออีก1 ลิตรนะครับ กับน้ำอีก10 ลิตร ขั้นตอนนะครับหนูดูนะครับ อันดับแรกเราเทน้ำ10 ลิตรลงในถังก่อนนะครับ ไม่เหม็นดุหอม ทำไมต้องเป็น3 1 1 10 1พืชผักที่เขาปลูกกินนะครับเช่นผัดกะเพราพริกหยวกนะครับพืชผักสวนครัวนะครับ ไม้เลี่ยดินนะไม้เลี่ยดินคืออะไรไม้เลี่ยดินคือพวกถั่วนะครับปลูกถั่วปลูกฟักทองนะครับ ส่วนไม้หัวก็เป็นขิงข่า ขิงข่าตะไคร้นะครับปลูกบนโคกของเรานะครับ ป่า5 ระดับ ที่เราได้คือนะครับ ไม้ ป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างนะครับ ประโยชน์ที่1นะครับ โอ้ครูว่าเดี๋ยวจะตกน้ำลูกครูว่ามันจะตกน้ำ ไม่เห็นไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปทำอยู่บ้านเนาะ ไปทำอยู่บ้านเราไปซื้อถั่วเขียวมา แล้วก็ไปแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็มาลดน้ำทุก3 ชั่วโมงนะครับ เราจะใส่กล้วย ใส่น้อยหนาหรือใส่อะไรเข้าไป เราจะใส่น้ำนกระบอกตัวนี้เพื่อให้ควัน ผ่านน้ำ เขาจะจับตัวนะครับเขาจะควบแน่นจากควันนะครับควันก็คือไอน้ำนะครับไอน้ำที่ออกจาก ไม้ของเรา เสร็จแล้วไอน้ำก็จะผ่านมาเข้ากระบอกน้ำนะครับเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ แล้วเราก็จะได้เป็นน้ำส้มควันไม้ออกมาเปลี่ยนควันให้เป็นน้ำ ประโยชน์ของเขาคืออะไรน้ำส้มควันไม้กินได้ไหม กินไม่ได้นะครับ ตายเลยทีเดียว แต่เขาใช้ไล่แมลงนะครับ ใช้บำรุงดินนะครับ ไล่ปลวกนะครับ รักษาเชื้อราตาม นิ้วมือนิ้วเท้าได้เลย ไปเสร็จแล้วเรา ไปอีกฐานต่อไปลูกเดินทาง
อย่าเพิ่งนะ
พอมาเสียงรุ่นเราแล้ว ไม่ใช่
กัน เป็นคนผมสั้นผิวบ่ขาวสักลายต้นแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เว้าอยากเจ้าเมียสิได้บ่แต่ผู้ใด เป็นคนดื้อดื้อ ดนดน ครั้งผู้ให้ยานบ่ถึงใจยานเจ้ารับบ่ได้ ก็เลยสไตล์เฮาบ่สมกัน